ปากขึ้นละว่าสั่งกูจังสันจังสี่สั่งคักสั่งแน่ บัดไปเว้าพื้นกูอ้อมบ้านนั่นหู้เรื่องกูเบิดสุอยางสุแนว กูถามแน่เถอะ แม่นมึงสั่งกูให้มึงเป็น เอฟ ซี กู มาหลอยติดตามแต่ย่ำหึงก็สิหูคักหูแน่แท้แต่กูยังหูเรื่องจากของบ่หลายแต่มึงหูมึงมาหูคักหูแน่แท้มึงมาหูมาแต่ใสมึงมาเอากล่องวงจรปิดมาติดแต่หัวกูติ เฮ้อมึงรีอยู่ใต้เกือบกูติก็ที่หัวคักกูแน่ปะนั่นไปน้ำสมองสมอนปะนั่นตีค่าเลขบ่จ่ายเด้อขนาดเขาให้เส้นงวดทดงวดกันยังบ่มีใจงวดต่อมาเขาบ่ให้มันเส้นเด้อปะนั่นงวดรถก็บ่มีจ่ายดิไปยืมเขามาจ่ายผุ่นแต่ค่าก๋วยเตี๋ยวมันก็สิเส้น ปะนั่นโอ้อวดว่ามีเงินมีทองจังสันจังสี่หูดีคักหูดีแน่ จะมันเก่งจะมันประจวบประจวบ ปัดเรื่องเจ้าของสนใจเนี่ยเด้อชีวิตเจ้าของเนี่ยนะจะได้สนใจแต่ชีวิตผู้อื่นหลาย หูจักลุกคืนหนึ่งเขาหุงเขาเป่าไฟแปรงฟันล่างหนาออกแน่ สนใจแต่เรื่องผู้อื่นเฮี้ยนเจ้าของกวดจักที